นี่สินะคงเป็นเครื่องบินที่เขาร่ำลือกันว่าใครที่มาบนแผนที่นี้แล้วจะไม่ได้กลับบ้าน เดี๋ยวข้าจะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูเอ้ยอิทธิฤทธิ์ ถูกแล้ว มาเลยเทพเจ้าลงแล้ว เจ้า อย่าคิดว่าเจ้าตึงเจ้าจะไปไหน
ข้าน่ะกำลังจะไป จุดที่คนไปเยอะน่ะ
โอ้โหแม่งมั่นใจซะด้วยแม่งไม่เก็บปืนซะด้วยโอ้โห นี่เจ้าอยากเห็นไหมว่าข้าจะเล่นปืนเอ้ยเจ้าอยากรู้ไหมว่าข้าเล่นปืนนี้โหดแค่ไหน
แค่ไหนเหรอ
เดี๋ยวข้าจะแสดงให้ดู หันหน้ามาโป้งแบบนี้ไงล่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
นี่ไงส่งไปเกิดใหม่ละ นี่ได้ปืนดีละโอเค โอ้น่าจะเล่นปืนคู่ไปเลยถ้าแบบนี้เล่นปืนคู่ไปเลยดีกว่า นี่เล่นปืนคู่แล้วดี ดีต่อผมนี่แหละ เอ้ย มีทัศยะด้วยมี skill วิ่งเร็วด้วยเอ้ยมีใครยิงกันอะ หน้ามันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ชายทำอะไรกันอะผมแจมด้วยสิ พี่ชายมีใครทำอะไรกันอะตรงนั้นอะพี่ชายสวัสดีครับ โอ้ยไอ้หนูอย่ามายุ่ง เอ้ยนี่ถิ่นของข้าข้ากำลังจะเก็บของน่ะเอ้ยพี่ชายผมยอมแล้วผมยอมแล้วพี่ชาย ผมยอมแล้วพี่ ข้าจะเก็บของตรงนี้คนเดียวจะออกไปไกลๆนี่ถิ่นของข้าเฮ้ยพี่ชายใจเย็นก่อนเราสามารถคุยกันได้นะนี่เดี๋ยวผมขอพันยาก่อนนะพี่ชาย ไปไกลๆซะ เฮ้ยพี่ชายรอผมด้วยจะไปไหนผมอยาก ให้พี่ชายเป็นอาจารย์สอนผมเล่นหน่อย ผมเล่นไม่ค่อยเก่งพี่ชาย ผมเอาตัวรอดคนเดียวไม่ได้มีคนยิงผมพี่ชาย เจ้าก็ไปไกลๆ ข้าจะอยู่ตัวคนเดียว ไปสิไม่งั้นข้าจะยิงเจ้าตายนะเอ้ยอาจารย์เดี๋ยวเพิ่งไปนะ ข้าจะยิงเจ้า อาจารย์เล่นงี้ใช่ไหมอาจารย์เล่นงี้นี่ โอ้อาจารย์ ไปแล้วโหได้ปืน UMP มา เมื่อกี้เหมือนมีใครยิงเรานะ เหมือนมีแม่สาวน้อยยิงเรา น่ารักจังเลยอุ๊ยแม่สาวน้อย
ไงจ๊ะ
เอ้ย เราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ฉันว่าผิดคนแล้วน่ะเมื่อกี้น่าจะ เพื่อนของฉันเอง
เอาเหรอ แล้ว คุณมาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
ฉันน่ะตามหาเพื่อนของฉัน
ผมว่าเพื่อนคุณ น่าจะอยู่บนนู้นนะ
น่าจะเหรอ
ใช่ผมแน่ใจโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมจะตายแล้วช่วยผมด้วย คุณอย่าผมจะตายแล้วโอ้โอ้นี่คือใครอ่ะ
นี่คือแฟนของฉันเองอ่ะ
อุ้ยแฟนเหรอ มาหวานอะไรกันแถวนี้เอ้ยแกก็ด้วยแกก็ด้วยเอ้ย
อย่านะ
อย่า เอือตาย <coughs> ไม่เจ็บคอแล้วเนี่ยพาผมเจ็บคอ เฮ้ย แม่สาวคนนี้
นอนแบบนี้น่าจะเซ็กซี่แต่ว่ายืนดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่หัวแตก นอนแบบนี้ก็หัวแตกไปดิ เก็บของรัวๆเลย มาพันยากัน แม่งโดนยิงจะตายแล้ว ใครอีกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่สาวน้อยแม่สาวน้อย
เฮ้ยอย่าฉันเจ็บนะ ฉันจะเป็นมือปืนอันดับหนึ่งให้ได้
มือปืนอันดับหนึ่งอะไรปัญญาอ่อน อ่ะหัวแตกไปดิหัวโยกไป ตรงนี้แถวนี้คนแม่งเยอะนะเนี่ยไปหาสมาชิกเพิ่มกันดีกว่าเราจะหาสมาชิกเพิ่มมาในแก๊งเราเพื่อที่แก๊งเราจะได้แข็งแกร่งเพิ่มยิ่งขึ้นนะ จะมีใครอยู่ในแก๊งเราไหมเนี่ยโอ้ ตรง เฮ้ยเฮ้ยแม่สาวน้อยเจ้าอยากอยู่ในแก๊งข้าไหมล่ะ
เออฉันก็อยากอยู่นะแต่ว่าแกเนี่ยไม่ได้อยู่แรงแดงดูเสื้อฉันสิฉันอะเสื้อแรงแดงนะ
โอ้ยผมเข้าแก๊งพี่เอ้ยไม่ใช่สิ พี่เข้าแก๊งผมไม่ได้เพราะว่า ผมกากเกินไปใช่ไหม
ใช่แกกากขึ้นไป
ถ้าฉันกากเกินไปก็เอาลูกปืนนี่ไปกินซะอ้าวไม่ตาย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันอะเลือดเยอะแล้วก็แข็งแกร่งกว่าแกยังไงล่ะ
แข็งแกร่งเหรอแข็งแกร่งเหรอหัวโยกไปเลยแข็งแกร่งอ่ะ นี่เฮ้ยได้ของมาเต็มเลย ใครที่หาว่าแข็งแกร่งนะก็สู้ผมไม่ได้หรอกเอ้ยมอไซค์มาขับมอไซค์กันเล่นกันเถอะ นี่มีมอไซค์ขับแล้วไป let's go เออ ยืมมาเรามาหาคนเข้าแก๊งเรากันดีกว่านะสงสัยแถวนี้จะไม่มีใครอยากเข้าแก๊งเราเลย อ่ะมาเก็บ airdrop เล่นก็ได้เก็บ airdrop เล่นคนเดียว อยู่คนเดียวก็เหงาแล้วเนี่ยไม่มีเพื่อนโอ้ แบบอยากมีเพื่อนมาเล่นด้วยสักคนแบบ โดนไม่ตรวจจับใครเลยเหรอ เฮ้ยนี่มันโดนศัตรู มีคนอยู่ตรงนั้นนี่นะ ผมว่าผมไป หาคนเข้าแก๊งกันดีกว่านะ เฮ้ยมันขึ้นว่าคนมันอยู่แถวนี้นี่นะเฮ้ยแล้วหายไปไหนแล้วนี่ โอ้เจ้านะหาข้าไม่เจอหรอกเฮ้ยเสียงมาจากไหนนะ ข้าอยู่นี่อยู่ไหน โอ้แล้วทำไมเลือดผมเหลือแค่นี้เนี่ย ผมว่าผมเพิ่งพันยาไปนะ โชว์ตัวให้ผมดูหน่อยได้ไหมไปได้ข้าคือนินจา โอ้เบียวอีกละ อยู่ไหนวะอยู่ไหนนี่ เฮ้ยไม่หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย ตายแล้วต้องไปหาคนอื่นอีกละ แม่งแถวนี้มีแต่คนหลบๆซ่อนๆเนี่ย พีคเนี่ย เฮ้ย พีคมีแต่คนตึงๆนั่นเนี่ยผมต้อง สอดแนมสักหน่อยว่าจะหาคนเข้าแก๊งได้ไหม ขอให้มีเถอะขอให้มีเถอะพระเจ้าโอ้นี่ไง โอ้ยเจ้าเจอตัวข้าได้ไง โห แกมาอยู่ที่โลกตรงนี้ข้าจะไม่เจอตัวได้ไงสรุปเจ้าจะเข้าแก๊งข้าหรือไม่ แก๊งอะไรของแก แก๊ง แก๊งกระปอม แก๊งกระปอมนะ เจ้าจะเข้าไหม ข้าไม่อยากเข้าแก๊งกังๆของเจ้าหรอก ข้าน่ะอยู่แคน RUOK อยู่แคน RUOK ถ้าอยู่แคน RUOK ก็หัวโยกไปเลย นี่หัวโยกไป โคตรตึง ทำไมมันยิงโหดกันจังวะ นี่ ต้องเอายาไว้เยอะๆเนี่ย โอ้เฮ้ย เจอคนอีกแล้ว เราคนนี้น่าจะเข้าแก๊งเรา ถ้าคนนี้ไม่เข้าแก๊งเรา เราจะปิดรับสมัครเขาเข้าแก๊งแล้วนะ เพราะแก๊งเราก็ มีกูคนเดียวนี่แหละ เขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละใช่ไหม อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เจ้านินจาตัวที่สองนี้ แถวนี้น่าจะเป็นโซนนินจา หรือว่าอยู่ข้างบน มีไหม เราลองปาระเบิดขึ้นไปดูนะครับ ถ้ามีแปลว่าเขาเป็นนินจา ไม่มี แปลว่าไม่ใช่นินจาละตรงเนี้ย หรือว่าอาจจะอยู่ อาจจะอยู่ตรงนี้ หรือว่า อาจจะอยู่ตรงนี้ ไม่มีเหมือนเดิม แล้วไปแอบไหนนี่ เราจะมา ปาอันนี้ขึ้นไป ถ้าเขาเป็นนินจาเขาก็จะต้องปรากฏตัวให้ผมเห็นนะ ไม่มี แถวนี้มันช่างหาคนยากซะเหลือเกิน ที่จะมา PVP กับเรา ดังนั้นเราจึงต้อง ขึ้นไปหาเขาเองนะ เราจะต้องหารถสักคันก่อน ไม่มีรถให้เอาเลยเนี่ย โอ้โห หรือว่ามันจะเป็น ผู้เล่นที่มีความสามารถสูงแล้วก็สามารถขึ้นไปได้นะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนอยู่ตรงนู้น ถ้าคนนี้เขาเข้าแก๊งเราไปว่าเราจะมีสมาชิกเพิ่มแล้ว1คน และก็จะเป็นคนแรกด้วย เฮ้ย สวัสดีนั่น ใช่เทพที่ข้าตามหามานานหรือเปล่า
ใช่ ฉันคือเทพที่เจ้าตามหามานาน
เฮ้ย แปลว่าเจ้านี่โหด แต่งตัวโหดนะเนี่ย อันนี้ก็คือสายดำใช่ไหมเนี่ย คือแบบ สายมืดใช่ไหมหมามืด
ใช่ ข้าคือหมามืด
ไหนๆลองโชว์ skill ดิว่าลองยิงผมดิ อุ้ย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  ยิงแรงเนี่ย ยิงเจ็บมะเนี่ย โหดแล้วเนี่ย โหดเนี่ย โหดเนี่ย เดี๋ยวผมลองยิงมั่งได้ไหม
ได้ได้ยิงมาเลย
นี่ โอ้ย เดี๋ยวผม เดี๋ยวคุณนอนพักอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอ้โห หายไปละ เดี๋ยวคุณ คุณเป็นแมวไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวคุณอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปช่วยทีหลัง ผมขอกางโคโน่ก่อน อุ้ย คนเยอะมาก โอ้โห ตายแล้ว นี่หัวแตก อุ้ย ไม่ใช่หัวแตก ตัวโยก ตัวนั้นก็ด้วย โอ้ย แกน่ะ มายุ่งอะไรกับใครของข้า แขของเจ้าอีกแล้วเหรอ ข้าว่าเจ้าตายไปแล้วนะ นี่หัวแตกมาเลย โอ้ย ไอ้นี่ อย่ามายุ่งกับผมนะ ผมกำลังจะทำภารกิจของผม ภารกิจอะไรอะ ภารกิจอะไรอะ มันไม่มีภารกิจอะไรให้ทำแล้ว นี่ไง ตัวที่มันฆ่าไป นี่เอา โฮเมอร์ไปเลย นี่มาแล้วโอ้ย
อุ้ยเราโดนสแปมเราโดนสแปมช่วยด้วย
ผมนี่แหละคน ไม่ใช่ไม่ใช่ลิ้นพัน สแปม ช่างมันเถอะ ใครยิงวะ เอ้ยนี่แม่สาวน้อยคนนี้ใช่ไหม
นี่ยิงปิ้วปิ้วปิ้ว
ปัญญาอ่อนนะ ขอพันยาดูนะดูนะดูนะพันยาทีเดียวเต็มหลอดเห็นไหมเต็มหลอดเลยโอ้ยไม่เต็มแล้ว
โอ้ย
นี่หน้าหัวคมๆ โคตรตึงอ่ะ มาขับรถเล่นกันไม่มีคนขับรถด้วยเศร้าเลยอ่ะ อยากมีคนขับรถไปด้วยอ่ะโอ้ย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  โดนยิงโดนยิงโดนยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เจ้าตายไปซะนี่แน่ เปิ้ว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 
ตายซะเอ้ยหัวแตกแบบ แถวนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีแต่คนแบบสติไม่ค่อยดี ผมนี่แหละมั้งที่สติดีสุดแล้ว มั้งนะ มาหาคนเข้าแก๊งไม่ได้เราจะมาหาศัตรู อุ้ยแต่นั้นมีคนยิงกันอาจจะเป็น อาจจะเป็นคนที่อยู่แถวนี้แล้วก็เซียนแถวนี้เพราะว่าเขาอยู่กัน2ตัว แต่ตอนที่ผมไปถึงเขาอาจจะเหลือ1ตัวแล้วก็ได้ วิมีคนเยอะอยู่ เราจะไปหาเขาด้วยวิธีต่างๆอย่างเช่นโหนสลิงไปนี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วยิงคนนี้ สาวคนนี้นะครับ
อย่ามายุ่งตรงนี้นะตรงนี้คือเขตของข้าบ้านหลังใหญ่ตรงนั้นคือบ้านของข้า
แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่เหรอเฮ้ย
ข้ามาหาของกินน่ะ
ของกินจากที่ไหน
จากในป่าจากพุ่มไม้มันจะมีเบอร์รี่อยู่
เบอร์รี่เบอร์รี่นี่พุ่มไม้ ไหนอะบูไหนอะเบอร์รี่ไหนไหนเบอร์รี่มันไม่มีเลย มันไม่มีเลยแล้วบูเอ้ย ลิ้นพันมันไม่มีเลยนะบูรี่บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
ก็นั่นแหละ
นั่น
ยังไม่มีไง
เอ้าแล้วคุณจะออกมาทำไมอ่ะ
ฉันจะมาหาเงิน
หาอย่างอื่น
ใช่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนยิงเจ็บเจ็บเอื้อตาย
เอ้า คุณยิงเขาตาย เอ้ยหัวโยกไปซะ เวรกรรมตามสนอง โอ้ตอนนี้น่าจะไม่เหลือแค่น่าจะเหลือ แค่ไม่อยู่คนละมั้งตอนเนี้ย ที่นี่ผมว่าผมน่าจะยิงไปหมดแล้วแหละ อยากหาคนรู้จักจังอยากแบบอยาก อยากเจอคนจริงใจอ่ะ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ เฮ้ย มาโดน ตามไปเลยตามไปเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน <laughs> <laughs> มา เราจะปิดไอ้บอร์ดขังเขานะครับ นี่ครับ คนที่ฉลาดที่สุดนะครับ คนที่ฉลาดที่สุดต้องเจออย่างนี้นะครับ นี่ปิดซ้ำสองด้วย อยู่ดีก็ชนะเฉย โอเค คลิปหน้าอยากให้ผมอัดอะไรอีกก็สามารถบอกผมมาได้นะครับ และคลิปนี้ผมก็เจ็บคอมาก <coughs> ขอไปดื่มน้ำมะนาวสักแก้วก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย แค่กดไลค์แล้วก็กดติดตามแค่นี้ ผมก็มีความสุขละ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย